สวัสดีครับผมสบายดีพี่น้องมีการมาพบมาพก่กระช่องประสสนเสริฐชาแนลอีกแล้วพี่น้องเลยฮ่ยำเส้่ตีนไกไน่เฮ่าู่าฮ่าฮ่ยฮเส้นาี่าฮ่าายำเส้นตีนนาตไก่าี่พี่น้องโอ้ฮ่ยำ่ี่น้องเอ้ย ยังไม่ได้ยำต้มอ,อยอู่เก็ไปแช่ผู้อะไรไปได้เศษในกินหมอ้อเบื้งหมอเบื้งแค่หมอ้อตีนไก่แล้วทำให้ชุกกันอีมันชุกแล้วเนี่ยมันเปื่อยมันเปื่อยกันพี่น้องนี่ลวกเส้นรลอนไปเลยเส้นรลอนลวกไปเลยมันจะได้กินพี่น้อง Cho đây kinh hôm cần Thì làm dầm này nào thịt, làm thịt lợi Làm thịt lợi, làm thịt lợi Thịt cụ Nhưng chụp Để xin nhóm thẳng Đâu rồi Xay hết bao, kim ừ. rồi

เด้อไปนองมากินน้ำบาเสนอนเลงบาเสกลับมาต่งงานเลยอรับลกเือแฟนแฟนก็เลยแฟนถือเล็กถือกันไปนองเลยก็ดีใจไปนองเลยดกับซสือกุ้งซื้อตีนไก่มาย้ำไปนอน ถึงลอตเตอรี่ถึงลอตเตอรี <k> <k ่แบบคือแบบคือถึงยี่สิบบาทลอตเตอรี่สองตัวอ๋อโบกินจะขายวะถึงสองตัวไปน้องเลยกินหมดแล้วแค่ลงเดือนบลาแค่ซื้อนี่ก็หมดแล้วไปน้องไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ซ้ำนี่ไปน้องซื้อนี่นี่กับจังลอยกัวแลนี่ก็ได้ จัมลอยต้ไหนสามลอยแล้วลุ้มนั่นแทงก็เลแต่ก็อยาบยังดักไม่ได้กินบันมันยังบ่ชุกไอ้ไรเอฟซีเบงบไอพี่น้องบึงนี่เส้นสุกันติละน่าไ่องีแค่เ้นล่อนนี่ก็กินทองอืดล้ว

พ well, ah, well ี่น้องกุ you, ้งลวกลวกกุ parfois, um, ้งบันกุ้งในกระเรือเรือให้กุ้งลวกปลาหมึกพี่น้องเอ้ยกุ้งในกระเลือแบ่งให้ผู้น้อยๆแเราจะใช้ผู้ใหญ่กินแบบผู้ใหญ่กบบแบ่งกันคนละโตพอมีแห้งอ่ามันจะดูเอาเด็กคนไหนชุกแล้วนีเชื่อว่าประหยัดประหยัดคายังก็่อน เปียกคายยังเอ้าเปียกคายยังเปียกทังยังลงทุนเดือนละทีวิกฤติอ่ะเอ้าก็เรีกละทีอ่ะก็าือว่าว่าาก็อยอยนันเฮาค่ก็เงินี่บ่ได้เนาะดีกว่าบ่ถกเนาะพี่น้องก็กบ่ถกก็บ่เป็นยเงินเดือนไปอีกอื เดนจงก็ว่าก็ว่าที่ว่าจังๆแลว่าเป็นจำบุคุักเว่าชอเอาเงินที่เราไดกินบปแล้วป่ะอตซื้อนี่ก็เมือแล้วนี่นี่นี่เอาเฮียซำไปน่อยุสัน้อบไปมีปลาสดน้ำหาะเนี่น่แล้วจังได้่นี่เอานามนาจิ้มบ่ามนบ่ นี่แหละ๋ยลงได้ใส่ประเดกจีโน่ ล่นมักเล่นใส่กุกเล่นก็ไปใส่หอใหญ่ใส่ผักเชลลารี่ผักชีลาบเชลลารี่บ้านขใครคนซิมมาแล้วพี่น้องคนซิม